ตามติดชีวิต MadamPam หนึ่งวันไปเที่ยวลพบุรีกับทัวร์คณะชิงฉับทัวร์มาดูที่ว่าทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวอันนั้นคืออะไร กูบอกว่าไปวันเดียว
ไปเช้าเย็นกลับไง
เผื่อได้ผัวอยู่นู่นเหรอพยอม
และตอนนี้ สิบโมงนะครับก็โอ้เอาโอ้หยุดคุยกันทันหัน
Butterfly มันรายงานตัว butterfly
พอถึงลพบุรีกิจกรรมแรกสุดก็คือไปดูสถานที่ที่เขาจับลิงมารวมกันเอาไว้ท่านผู้ชมแยกออกไหมครับอันไหนลิงอันไหนเมียผมแต่งหน้าสไตล์เดียวกันเลยและก็มาสวัสดีแม่ใหญ่นะครับเป็นแม่ของแม่อ้อยซึ่งแม่อ้อยก็เป็นแม่เมียของเอ้ยแม่ผัว MadamPam
เราจะเอามรดกเราต้องเอาของมาให้แม่เยอะๆแม่ใหญ่จะได้ยกมรดกให้เรา
ไปเลยวงหนึ่งลูก
โอ้ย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 
เอาไปเลยลง
เออ
เอาไปเลย
แม่เดี๋ยวเอาไปคืนอ่ะ
บ่ายสองก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปกินร้านอาหารนะครับทายกันได้ไหมครับว่าคนไหน MadamPam แม่ใหญ่และแม่อ้อยก็พา MadamPam มากินข้าวนะครับ
ฉันควรตักให้ผู้ใหญ่ก่อนหรือกินก่อน
กินก่อนจ้า
วันนี้ไม่ใหญ่เป็นเจ้ามือนะห้ามใครจ่ายนะถิ่นใครถิ่นมัน
โอ้
โอเคประหยัดได้หนึ่งมื้อขอกลับบ้านด้วย
แม่ใหญ่เลี้ยงข้าวนะคะอร่อยทุกอย่างเลย
อยู่เป็นเห็นไหมไม่ต้องมีสคริปต์ไม่ต้องสั่งให้พูดพูดเองเลยค่ะ คุณยายค่ะคุณแม่ทองหล่อนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เออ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 
คิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงิน
แล้วถ้าคิดเรื่องสามีล่ะ
ก็ขอให้ได้ผัวไปเลย
แล้วตอนนี้หกโมงเย็นเมียผมก็มาเที่ยวงานกระท้อนลพบุรีนะครับเมียผมสวยไหมครับแม่ครับคนเนี้ยไม่สวยคนเนี้ยสวยแม่ต้องถ่ายกับคนนี้
คนนี้สวยแล้วว่าคนนี้สวย
สรุปคือกูสวยกว่าจบ ดังกว่าแต่ไม่ได้สวยกว่าจบอร่อยอร่อย
แล้วตอนนี้ก็เสร็จงานกระท้อนแล้วครับเมียผมก็หมดสภาพ
นั่งกับเต้าหมิงซื่อ เต้าหมิงซื่อนั่งอยู่ข้างหลัง
ถามว่ามีกระท้อนกี่ร้าน
มีอยู่โค้งเดียว
สองซอย
พอกลับมาถึงบ้านก็เจอแมวอ้อนกันแบบนี้หายเหนื่อย เอ้าแป๊บเดียวแม่ก็มาดึงหน้าแล้วพามาโดยลูกสะใภ้ที่นัชยาคลินิกและเมียผมก็มาร้านนวดและขณะที่จะนวดก็มีรถสูบส้วมอยู่ตรงนี้
เขามาหาคุณค่ะ
อ๋อเหรอนึกอะไรไม่ออกก็มาสำเพ็งสำเพ็งอีกแล้ว
แล้วจะทำไม
หัวงานการไม่มีทำหรือไงเออไม่มี
ไม่มีมึงรู้ตัวด้วยค่ะไม่มีค่ะ
และนี่ก็เจอ เอฟ ซี เมียผมตัวจริงสวยไหมครับ สวยกว่าในตู้เย็นไหมครับสวยกว่าใน
ไม่ถามเลยเราว่ากูอยู่ในโรงเย็นหรือเปล่า